สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ค่ะ แอดจะมาเมาส์มอย spoil เรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์เรื่อง Love Like the Galaxy หรือว่าดาราจักรรักลำนำใจค่ะ เรื่องนี้นะคะกำลัง on air อยู่นะทาง WeTV มีทั้งซับไทยแล้วก็พากย์ไทย ใครยังไม่ได้ดูรีบตามไปดูด่วนๆ เพราะว่าสนุกมากนะ เดี๋ยวจะคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดจะมา spoil ฉากตัวอย่างรูปเอ่ยอะไรเอ่ยที่เขาปล่อยมาที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยนะ มีรอยฟันกัดที่แขนทั้งคู่ทั้งสองคน รอยนี้นะคะที่มาที่ไปก็คือมันเป็นการสัญญาสาบานว่าจะรักกันตลอดไปโรแมนติกไหมล่ะทุกคน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอะไรเบอร์นั้นก็ตามเนอะแบบว่าไม่ใช่ละครไทย MV ไทยงี้ที่จะแบบว่าฉันจะรักเธอไปจนตาย เรื่องราวที่มาที่ไปก็คือว่าตอนที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยนะใกล้จะถึงงานแต่งงานเข้าไปทุกทีแม่พระเอกก็ป่วยคือเดิมในเรื่องเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วถูกไหมว่าแม่พระเอกเนี่ยสติไม่ดีความจำเนี่ยไม่ดีก็คือนึกว่าตัวเองยังเป็นสาวๆอยู่จำใครไม่ได้จำพระเอกก็ไม่ได้ใช่ปะคือแม่พระเอกในนิยายเนี่ยนะเป็นคนที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เรื่องเนี้ยมันก็เลยเหมือนกับส่งผลมาจนตอนโตจนตอนแก่เนี่ยแหละแล้วแม่เนี่ยก็คือเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆก็คือเริ่มนอนนานขึ้นเรื่อยๆเริ่มจะแบบว่าเวลาที่มีสติตื่นเนี่ยมันน้อยลงทีนี้พอถึงดีเดย์ละที่แม่จะไปละพอทุกคนได้ข่าวว่าแม่พระเอกเนี่ยใกล้จะไปแล้วใช่ปะก็คือมาดูใจแม่พระเอกเป็นครั้งสุดท้ายก็คือมีพระเอกนางเอกแล้วก็ชูโยคนที่รักแม่มาตลอดที่โตมาด้วยกันเนี่ยล้อมเตียงแม่อยู่แม่เนี่ยนะก็คือได้สติขึ้นมาอารมณ์มันเหมือนกับว่าก่อนตายมันจะมีวูบหนึ่งที่คนเราเนี่ยจะมีสติที่สุดอารมณ์เนี่ยเขาชอบเปรียบเทียบกันว่าถ้าเป็นเทียนก็คือแบบว่าสว่างว่าเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะดับไปใช่ปะแม่ก็คือหายจากอาการความจำไม่ดีนี่นู่นนั่นที่แบบว่าคิดว่าตัวเองเป็นเด็กเนี่ยนะก็หายไปหมดเลยก็คือจำเรื่องราวได้แล้วก็บอกกับท่านพี่ชูโยที่โตมาด้วยกันบอกว่าจริงๆถ้านางอะเลือกแต่งกับชูโยตั้งแต่แรกก็คงจะดีเพราะว่าคือจริงๆตามเนื้อเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยนะนางเนี่ยแม่พระเอกเนี่ยไม่เคยรักท่านพี่คนนี้ที่โตมาด้วยกันเลยก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือเราเห็นมาตลอดว่าแม่เนี่ยนะมีความรักให้กับฮ่องเต้ตอนที่ฮ่องเต้ยังไม่เป็นฮ่องเต้ใช่ป่ะคือแม่ชอบพูดเรื่องราวว่าเนี่ยขับเคี่ยวกับพระสนมที่ชื่อพระสนมเย่มาตลอดตามเรื่องราวก็คือตอนหลังเนี่ยแม่ก็คือยอมแพ้ก็ถอดใจแล้วก็หันกลับมารักแล้วก็แต่งงานกับหลิงอี้พ่อพระเอกแต่ว่าก็เป็นชีวิตที่แบบไม่ได้มีความสุขเพราะว่าหลิงอี้ก็คือแต่งเมียน้อยแต่งลูกพี่ลูกน้องตัวเองเข้ามาบ้านใช่ปะแล้วก็แบบทอดทิ้งแม่พระเอกกับลูกถูกไหม อ่ะถึงจุดนี้ก็คือแม่บอกว่าจำเรื่องราวขึ้นมาได้แล้วก็บอกว่านี่น้ำใจนี่ความรักที่ติดให้กับชูโยเอาไว้เนี่ยขอไปชดใช้ในชาติหน้าขอไปตอบแทนในชาติหน้าอันนี้มีความเศร้าเบาๆพอเสร็จก็พูดกับพระเอกค่ะแต่แทนที่จะแบบว่าสั่งสงสั่งเสียอะไรใช่ปะคือจำได้แล้วไงว่าพระเอกเนี่ยเป็นลูกแต่แม่เนี่ยบอกพระเอกแค่ว่าห้ามลืมนะห้ามลืมเด็ดขาดห้ามลืมอะไรคะห้ามลืมความแค้นไงโหก่อนแม่จะจากไปยังจะขยี้ความแค้นให้พระเอกอีกทีนี้หลังจากแม่จากไปใช่ไหมพระเอกก็คือดาวมากดิ่งมากแล้วในงานศพพระเอกก็คือแบบว่าเงียบมากแทบไม่พูดอะไรเลยนางเอกค่ะก็มาปลอบใจพระเอกปลอบไปปลอบมาเนี่ยนะพระเอกก็เลยแบบว่าเหมือนชวนให้นางเอกอะมาสัญญามาสาบานรักร่วมกันเนี่ยแหละที่บอกว่าจะอยู่ด้วยกันไปจนตายใช่ไหมแล้วทีนี้นางเอกก็แบบว่าเฮ้ยไม่อยากสาบานเพราะว่าปกติเขาจะต้องกรีดเลือดร่วมสาบานนางเอกไม่อยากเจ็บตัวแต่พระเอกบอกว่าอ๋อไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้มากัดที่แขนต่างคนต่างกัดเอาไว้เป็นสัญลักษณ์เป็นความทรงจำเป็นที่ระลึกว่าเราจะรักกันตลอดไป เนี่ยแหละแก คือพระเอกเนี่ยนะจะให้นางเอกอะสาบานต่อหน้าหลุมศพต่อหน้าป้ายวิญญาณแม่บอกว่าจะไม่เปลี่ยนใจไม่ว่าวันไหนก็จะไม่เปลี่ยนใจแต่นางเอกก็แบบอ่ะบทจะหวานทีไรนะนักเขียนนิยายเขาชอบตัดให้มันตลกนางเอกบอกว่าแบบนั้นมันก็มากไปนิดนึงแต่นางเอกก็คือยอมสาบานนะว่าตราบใดที่พระเอกไม่เปลี่ยนไปนางเอกอ่ะจะไม่เปลี่ยนใจแน่นอนโหแกหวานซึ้งตรึงใจไหมล่ะเนี่ยขอเลยนะขอซึ้งๆเลยได้ไหมผู้กำกับขอไม่ขำสักฉากได้ไหมอยากจะขอร้องคือความตลกมันยังมีต่อว่าพระเอกเนี่ยนะเป็นคนกัดแขนนางเอกก่อนนางเอกก็ค่อยกัดกลับใช่ปะแล้วคือนางเอกเนี่ยแบบเจ็บมากก็เลยเอาคืนแบบว่ากัดเต็มแรงเลยจ้านิยายคือบรรยายว่าแบบเอาตั้งแต่แรงที่แบบว่าดูดนมแม่มาจนถึงวันนี้กัดพระเอกเต็มที่แต่ว่านางเอกกัดแรงเบอร์นี้พระเอกก็ยังไม่พอใจนะเหมือนว่านางเอกเนี่ยใช้แรงน้อยไปอันนี้คือยังไงแอร์ก็แบบคือนางเอกใช้แรงน้อยไปเดี๋ยวจะคิดว่าไม่รักหรออะไรยังไงยังไงคะ เล่าต่ออีกนิดนึงว่า หลังจากที่แม่พระเอกตายใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยตามธรรมเนียมพระเอกเนี่ยจะยังแต่งงานไม่ได้เพราะว่าต้องไว้ทุก3ปีเพราะว่าแม่นี่คือบุพการีเลยนะถูกปะแต่ฮ่องเต้สายชงค่ะเรื่องอะไรจะยอมบอกว่าไม่เป็นไรยอมยกเว้นข้อนี้แล้วให้พระเอกเนี่ยจัดงานแต่งตามเดิมคือตามกำหนดมันใกล้ถึงวันแต่งงานมากแล้วทุกคนฮองเฮาเองก็เลยได้แต่บอกนางเอกด้วยความเสียใจแล้วก็เสียดายว่าไม่สามารถจัดงานแต่งงานให้นางเอกอย่างยิ่งใหญ่ได้ก็คือต้องจัดอย่างเรียบง่ายเพราะว่าแม่พระเอกเพิ่งตายไงถูกไหมอ่ะฉากนี้มันก็คือจบตรงนี้นะทุกคนแอดเนี่ยยังอ่านนิยายไม่จบอ่านเลยตรงนี้ไปอีกกระจึงหนึ่งแต่ว่าไปขุดคุยอ่านมาแม่จีนนะเขามา spoil บอกว่า ตอนหลังหลังจากที่พระเอกกับนางเอกก็คือแยกกันไปแล้ว แล้วกลับมา reunion กันใหม่ พระเอกเนี่ยยังบอกนางเอกว่าเหมือนรอยกัดที่แขนเนี่ยรอยแห่งความรักรอยคำสาบานเนี่ยมันจางไปแล้ว ก็มากัดใหม่อีกทีแล้วกันเพื่อที่ทำให้รอยมันกลับมาชัดขึ้นมาอีกทีนึง อันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงไว้เดี๋ยวถ้าอ่านไปจนจบแล้วนะ อาจจะมาเล่าให้ฟังถ้าเกิดว่ายังไม่เบื่อแอดกันก่อนนะทุกคน เนื่องจากว่ามันดำน้ำยากมากแอดยังไปไม่ถึงไหน คือตอนนี้แอดก็เลยไปอีกนิดนึงถึงตอนพีคแล้วเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวจะรีบมาเล่าต่อนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมการแต่งงานของพระเอกกับนางเอกมันถึงล่มสลายไปได้ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ